ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฟื้นคืนชีพ ตู่จตุพรลั่น พร้อมพาทัพใหญ่ต้านรัฐประหาร หนุนนักศึกษาชุมนุม สิบเก้า กันยา ตู่จตุพรฟื้นคืนชีพ ลั่น พร้อมพาทัพใหญ่ต้านรัฐประหาร หากเกิดขึ้นอีก หนุนแถลงการนักศึกษาชุมนุม สิบเก้า กันยายน ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ นายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานนปช เฟซบุ๊กไลฟ์ Peace Talk กล่าวถึงการแถลงของนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่นัดหมายการชุมนุม สิบเก้า กันยายนว่า เป็นการประจานความเสียหายที่เกิดจากผลพวงการยึดอำนาจ เมื่อ สิบเก้า กันยายน สี่เก้า แล้วฉีกรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเชื่อว่าเป็นฉบับประชาชนที่ดีที่สุดของประเทศไทย จากนั้นก็เขียนรัฐธรรมนูญใหม่มาแทน จนทำให้ประเทศอยู่ในสภาพหนึ่งประเทศสองระบบ คือมีการเลือกตั้ง แต่ซ่อนเผด็จการไว้ในกลไกขององค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากรัฐประหาร สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วส่งไม้มาถึงการยึดอำนาจ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตนเชื่อว่าจะมีการส่งไม้กันต่ออีก ส่วนเป็นวันใดนั้น คิดว่าไม่นานคงจะเห็นกัน เมื่อวานนี้ตนได้แสดงจุดยืนชัดเจนว่า รัฐบาลมีหน้าที่ต้องดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียน นิสิต นักศึกษาและประชาชน ถ้ามีมือที่สามเข้ามาแทรกแซง ทำให้เกิดเหตุบาดเจ็บล้มตาย รัฐบาลต้องรับผิดชอบ ผมพูดต่อหน้าอัฐิของวีรชน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ร่วมสู้ร่วมเป็นร่วมตายกันมา ว่าถ้ามีรัฐประหาร ผมจะลุกขึ้นนำทัพต่อสู้อย่างไม่ไหวหวั่น เพราะบ้านเมืองวันนี้ แม้มีประชาธิปไตยครึ่งซีก ครึ่งเสี้ยวก็ตาม แต่สิ่งที่เราต้องการให้บ้านเมืองเข้าถึงประชาธิปไตยที่ประชาชนมีอำนาจ แก้ไขปัญหาชาติโดยแนวทางสันติวิธี ผมไม่ต้องการให้เกิดความตาย แล้วมีวีรชนขึ้นอีกแม้แต่รายเดียว ที่สำคัญต้องเปลี่ยนแปลงอย่างสันติวิธี บ้านเมืองเมื่อปกครองด้วยปืนแล้ว จะอยู่กันได้ตลอดไป ซึ่งไม่จริง มันต้องปกครองด้วยหัวใจ ใครจะครองใจคนได้ก็เป็นผู้ปกครอง ขอยืนยันว่าถ้าผลพวงจากการชุมนุมถูกหยิบยกมายึดอำนาจ ผมและผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลาย ซึ่งจะเป็นทัพใหญ่จะลุกขึ้นมาต่อต้านคณะรัฐประหารอย่างสุดกำลัง เพราะมีรัฐประหารขึ้น ความหายนะจะเกิดขึ้นทุกครั้ง นายจตุพรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูล